ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาความมั่นคงของประเทศนะครับ ซึ่งทุกท่านที่ทำงานด้านนี้มา ท่านคงทราบนะครับว่าเป็นปัญหาที่ มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นวิกฤต ของประเทศนะครับ เป็นวาระแห่งชาติที่เราจะต้องช่วยกัน ในโอกาสที่ผมดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตั้งแต่ 1 ตุลาปี 65 ผม ได้แถลงนโยบายไปแล้วว่าผมจะมุ่งมั่น ในการทำงานในการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับ ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วน
พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีนโยบายให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ และคัดเลือกหมู่บ้านการแพร่ระบาดของยาเสพติดตามบัญชีรายชื่อของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 โดยพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีระพีพงษ์สุขไพบูลย์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 สั่งการให้ตำรวจภูธรในสังกัดดำเนินการตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ให้ประสบผลสำเร็จตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ โดยการนำของพลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ได้มีนโยบายให้สถานีตำรวจภูธรในสังกัดดำเนินการตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ พร้อมกับมอบหมายให้พันตำรวจเอกก้องชาติเลี้ยงสมทรัพย์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ขับเคลื่อนการดำเนินงานให้ประสบผลสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ตามโครงการ บ้านโกรกขี้หนูหมู่ที่ 3 ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีขนาดพื้นที่ 3.1 ตารางกิโลเมตร มีครัวเรือน 255 ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้น 900 คน ทิศเหนือติดกับบ้านสวัสดี ตำบลกลันทา ทิศตะวันตกติดกับบ้านหนองม่วง ตำบลชุมเห็ด ทิศใต้ติดกับบ้านตราดรวน ตำบลชุมเห็ด ทิศตะวันออกติดกับบ้านหนองไผ่ใหญ่ ตำบลชุมเห็ด มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 คุ้ม ดังนี้ คุ้มธรรมรักษา คุ้มหลานเจ้าปู่ คุ้มพกามาศ คุ้มสันติสุข ประชากรส่วนใหญ่80%ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ส่วนอีก 20% ประกอบอาชีพส่วนตัวและรับจ้าง บ้านกรกขี้หนูหมู่ที่ 3 เป็นหมู่บ้านที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด ตามข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์นำโดยพันตำรวจเอกศิริวัฒน์สมกิจสิริ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ได้ดำเนินการตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีระยะเวลาดำเนินงานทั้งสิ้น 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ขั้นตอนที่ 1 ขั้นเตรียมการ สถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ได้ดำเนินการดังนี้ 1. เข้าพบนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ สาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกรกขี้หนู ผู้บริหารท้องถิ่น นายกเทศมนตรีเมืองชุมเห็ด เพื่อนำเรียนชี้แจงวัตถุประสงค์และแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกัน 2. พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมาย จัดทำโครงการและจัดทำแผนงาน พร้อมกับออกคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน 3. ประชุมคณะทำงานชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนของสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์เพื่อชี้แจงโครงการวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมกับแนวทางในการดำเนินงาน 4. ประชุมกับส่วนราชการต่างๆ และผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อชี้แจงรายละเอียดของโครงการวัตถุประสงค์ของโครงการ และแนวทางในการดำเนินงานร่วมกัน 5. ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านชี้แจงภารกิจการดำเนินการตามโครงการให้บรรลุวัตถุประสงค์ 6. มีพิธีเปิดโครงการในวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2566 โดยมีนายเกรียงศักดิ์สมจิตนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์และพันตำรวจเอกก้องชาติเลี้ยงสมทรัพย์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานและเข้าร่วมโครงการ พร้อมกับมีการลงนาม MOU เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ขั้นตอนที่ 2 ขั้นดำเนินการ ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนได้เข้าพักแรมในพื้นที่ มีการประชาสัมพันธ์โครงการ มีการบูรณาการเพื่อให้เกิดชุมชนเข้มแข็ง เช่น มีการวิเคราะห์ชุมชน เรียนรู้และตัดสินใจร่วมกัน จัดทำแผนที่เดินดิน แผนการดำเนินงานของชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับคนในชุมชน มีการประชาคมร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน โดยให้มีการเอ็กซเรย์ตรวจหาสารเสพติด 100% กำหนดช่วงอายุระหว่าง 12 ถึง 65 ปี ซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2566 เป็นต้นมา มีการบูรณาการเพื่อให้เกิดการบำบัดโดยชุมชน มีการสร้างแนวร่วมกระบวนการค้นหาผู้เสพเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดแบบ CBTX เช่น มีการออกกำลังกายเล่นกีฬา ฝึกอาชีพ เล่นดนตรี เข้าวัดฟังธรรม ใช้ธรรมะบำบัด ฝึกระเบียบแถว ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาท้องถิ่น มีการศึกษาต่อ และการพบแพทย์เป็นประจำ ทำให้ทุกคนที่เข้าร่วมโครงการเข้มแข็ง และมีภูมิคุ้มกันไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกมีการบูรณาการเพื่อให้เกิดชุมชนยั่งยืน จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหา และสรุปบทเรียนพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน โดยชุดปฏิบัติการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ร่วมกับฝ่ายปกครอง อาสาสมัครสาธารณสุข หัวหน้าคุ้ม คณะกรรมการหมู่บ้าน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ได้ออกแสวงหาความร่วมมือ สร้างแนวร่วมในการปฏิบัติงาน กดดันกลุ่มเสี่ยง สืบสภาพชุมชน และทำ MOU กับทุกครัวเรือน พร้อมกับคัดกรองกลุ่มเสี่ยง เปิดอกเปิดใจสร้างความมั่นใจให้กับชุมชน ซึ่งผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องทำให้กลุ่มเป้าหมายได้สมัครใจเข้ากระบวนการชุมชนบำบัดจำนวน 25 นาย สรุปผลการดำเนินงานโครงการชุมชนยั่งยืนของสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ บ้านโกรกขี้หนูหมู่ที่ 3 มีประชากรตามทะเบียนราษฎร์ทั้งสิ้น 1,047 คน แบ่งเป็นชาย 481 คน เป็นหญิง 566 คน มีจำนวนครัวเรือน 436 ครัวเรือน แต่จากการสำรวจพบว่ามีอยู่จริงเพียง 255 ครัวเรือน และได้มีการลงนาม MOU ครบแล้วทั้ง 255 ครัวเรือน มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 คุ้ม จากการประชาคมหมู่บ้าน มติที่ประชุมให้มีการเอ็กซเรย์ 100% โดยให้มีการตรวจหาสารเสพติดอายุระหว่าง 12 ถึง 65 ปี ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 514 คน ผลจากการตรวจหาสารเสพติดไม่พบสารเสพติดในร่างกายจำนวน 493 คน ตรวจพบสารเสพติดจำนวน 21 คน จากการประชาสัมพันธ์โครงการได้มีผู้สมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 4 คน เนื่องจากทั้ง 4 คนเคยเป็นผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด รวมแล้วมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 25 คน